เต็มตัว ป๋าถามจริงรู้สึกยังไงโค้ชแมน รู้สึกไง
มันบ้า
ฮะรู้สึกไง
มันบ้า
รู้สึกไง
มันบ้า
รู้สึกไง
มันบ้า มันบ้า
ทำไมอ่ะ
มันบ้า บอกว่าซ้อมชั่วโมงหนึ่ง เดี๋ยวนี้เนี่ยซ้อมไป2 ชั่วโมงครึ่งเลยยังไม่เลิก อะไรวะ
บ้าพลังอะ
อิหยังวะ
นะครับ
ฝึกกับโค้ชแมนแล้วเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ได้หลายอย่างนะพี่
อ่าฮะ
ก็ทั้งแรงแท็กติกแล้วก็วิธีการครับ
แตกต่างจากโค้ชคนอื่นไหมที่เคยเจอมา
ก็ มีความแตกต่างในบางจุดครับพี่แต่ส่วนมากก็ ยังไงอะคือแบบ คล้ายๆกันแต่แบบ ความเข้มข้นความอะไรมันสูงครับพี่
อืม
ครับผม
อะไรที่เราได้เพิ่มจากโค้ชแมนบ้างครับ
ก็โอ้หลายอย่างนะครับ ทั้งวิธีการทั้งแท็กติกแล้วก็การ เล่นเป็นกรุ๊ปแท็กติกอะพี่
อืม
การเปลี่ยนบอลการ ย้ายโซนเล่นครับ ครับผม
ก็ซ้อมกับโค้ชแมนครับ ก็ รู้สึกดีครับ ได้แรงดีครับ
อืม
ก็ได้ทักษะ
ครับ
ทุกอย่างครับ
วิธีการที่แกนำมาเนี่ย เรารู้สึกมีอะไรที่แตกต่างจากที่เราเคยเจอบ้างครับ
ก็วิธีการ ก็เกมรุกครับ แตกต่างครับ ว่า
กี่ลูกเดียวลูกเดียว
โค้ชเอส ในฐานะที่รู้จัก กับโค้ชมาหลายคนเนี่ยกับโค้ชแมนรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เป็น น้องก็เป็นคนที่มุ่งมั่นนะครับ มันแกสัมผัสมาผมกลับมาวันเสาร์แล้วมาเจอโค้ชแมน มุ่งมั่นมากกับการทำเป็นโค้ชแล้วก็รายละเอียดจากประสบการณ์ที่เขาเล่นระดับทีมชาติ หรือว่าจะเป็นไทยลีกที่เอามา ปรุงแต่งให้น้องๆของเราเนี่ย มันค่อนข้างจะกลมกล่อม เขาเป็นคนที่ ด้วยอัธยาศัยนะครับเขาก็ดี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 มากครับโค้ชแมนเขา แบบฝึกทักษะบางทีเราเองยังไม่ค่อยเห็น ก็ได้มาเจอ ก็ได้เรียนรู้กับน้องเขาด้วย แล้วก็อย่างเด็กๆน้องๆได้ประโยชน์กับโค้ชแมนเยอะมากครับที่ประสบการณ์การเล่นทุกอย่าง เขาใช้ ประสบการณ์ในการเล่นจริง เอาลงมาสอนน้อง บางประสบการณ์ที่บางที เราอาจจะคิดไม่ได้ บางทีเขาอาจจะผ่านมาแล้ว เขาได้เอาตรงเนี้ยมาปรุงแต่งอุบล FC คนพัฒน์เราเนี่ย ผมก็ว่าได้กลมกล่อมมากเลยนะครับก็ยัง
เคยร่วมงานกันไหม
ไม่ครับ
ไม่เคยเพิ่งมาสัมผัสกันครั้งแรก
ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ โอเคครับพี่แมนแกก็ ถ่ายทอดวิชาที่แก ทั้งได้เรียนมาแล้วก็มี ทั้งอยู่ในไอ ในสนามที่แกเคยสัมผัสมาแกถ่ายทอดให้น้องๆทุกคนได้ดีครับ
อืม มีความรู้สึกว่าแตกต่างจากโค้ชคนอื่นๆยังไงบ้างไหมครับ
ก็ ที่จริงแล้วศาสตร์ของโค้ชทุกคนมันก็ มีศาสตร์เดียวกันส่วนมากแล้วแต่คนจะประยุกต์ใช้อะครับ
อืม
สำหรับพี่แมนก็แกเล่น ตัวข้างบนแกก็ ส่วนมากแกจะสอนเกมรุกมากกว่าเกมรับครับ
อืม อืม คิดว่าปี
อะไรนะครับพี่
เคยร่วมงานกับโค้ชแมนมาก่อนปะ
ไม่เคยครับ
เคยแล้วเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ดีมากเลยครับก็ได้ประสบการณ์ใหม่ครับ
ครับแกมีสไตล์กันยังไง
จาก บอลนะครับการฝึกซ้อมก็
อ่า
บอล เกมรุกสุดยอดครับ
อืม
ดุดัน
อือฮึ
มันทุกเม็ดครับ
เคยร่วมงานกับโค้ชแมนมาก่อนไหมครับ
ไม่เคยครับผม
ไม่เคยแล้ว
เพิ่งครั้งแรก
สไตล์การทำทีมของโค้ชแมนเป็นยังไงบ้างฮะ
ก็สไตล์ บอล เขาเรียกว่าบอลอะไรอะพี่ไอ บอลเหมือนแบบ โบราณผสมผสานกับ บอลสไตล์ใหม่ครับ
อืมฮึ
ก็เหมือนแบบบอลดุดัน
อืมฮึ
เกมรุก แต่ ไม่ลืมเกมรับครับ
ตะกี้
ดีครับพี่
เคยร่วมงานกับโค้ชแมนไหม
อ๋อยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยแล้ว
ครับผม
ตอนนี้มาทำงานด้วยกันรู้สึกยังไงครับ
ก็ดีครับ
ครับ
เพราะว่าซ้อมเป็นระบบดีครับ
อ่าฮะ
ครับผม
โค้ชแมนมีความ มีลูกฝึกแตกต่างจากโค้ชอื่นๆยังไงครับ
ก็มีแตกต่างนะครับ เปลี่ยนจากรับเป็นรุกให้เร็วครับ
ทำไมอ่ะ
มันบ้าบอกว่าซ้อมชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยซ้อมไป2 ชั่วโมงครึ่งเลยยังไม่เลิก อะไรวะ
บ้าพลังอะ
อีหยังวะ แล้วก็ชอบโกหกนักเตะบอกว่าแค่2 ชั่วโมงเป๊ะ2 ชั่วโมงเป๊ะ ไม่ไหว ซัดไปทีละ2 ชั่วโมงครึ่ง3 ชั่วโมง จากไอเวลาที่เราดู
อืม นี่ซ้อมเริ่มซ้อมแต่บ่าย
พระ
3:30
ซ้อมแต่บ่าย 3:30เลยยังไม่จบอีก
อืม
บอกว่าเบาๆพรุ่งนี้ลงทีมโอ้ยอีหยังวะ
ไม่เป็นไปตามแผน ตอนนี้ฝึกซ้อมมานานแค่ไหนแล้วครับ
ตอนนี้ก็ ผ่านไป6สัปดาห์ครับเข้าสู่สัปดาห์ที่7
ครับเป็นไงฮะการฝึกซ้อมของเรา
ตอนนี้ผม กับน้องๆนะครับทำงานกันมาร่วมๆ7สัปดาห์ก็มีความพร้อมพอสมควรนะครับ ถ้าตีเปอร์เซ็นต์ก็น่าจะอยู่ที่ 80-90% ก็คือน้องๆก็ตอนนี้ก็พร้อมรอสำหรับแข่งครับ
แล้วเราเชื่อมั่นยังไงครับในทีมปีนี้
100%ครับ
100%ว่า
ไปแชมเปี้ยนลีกครับ แชมป์ครับ
คิดว่าปีนี้อุบล FC จะเป็นไงฮะ
แชมเปี้ยนลีกแน่นอนครับ
คิดว่าสไตล์อย่างนี้จะเหมาะกับอุบล FC ไหมครับ
ผมว่าเหมาะครับเหมาะครับเพราะว่า
อืม
อีกอย่างเรามี นักเตะ ดาวรุ่งเยอะด้วยครับ
อืม
ก็ เรื่องพลัง การวิ่งอะไรต่างๆน่าจะ ไม่มีปัญหาครับเพราะว่า
อืม
ตอนนี้ทุกคนก็ฟิต 100%อยู่แล้วครับ
อืม ผลงานปีนี้น่าจะเป็นยังไงครับอุบล FC เนี่ย
ก็เป้าหมายโค้ช แล้วก็เป้าหมายผมหรือว่าเป้าหมายของทุกคนก็ชัดเจนอยู่แล้วครับก็คือ ตั้งเป้าไปรอบแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ อยากพาอุบลขึ้นที2ให้ได้
ถ้าเราทำเป็นทีมเล่นเป็นทีมก็น่าจะไปได้ไกลนะครับ ครับผม
คิดว่าปีนี้อุบล FC จะเป็นยังไงฮะเกม
ก็น่าจะ มีประตูเยอะแล้วก็ เป็นการเล่น entertain ของไอ้คนดูด้วยครับ ผมว่า น่าจะประตูเยอะพอสมควรครับ
ยังมั่นใจในเป้าหมายอยู่ไหมครับ
แน่นอนครับผมยัง คงเดิมเป้าหมายคือ พาทีมไปแชมเปี้ยนลีกให้ได้นะครับผม ก็ยังไงก็จะทำให้เต็มที่นะครับผมฝาก แฟนบอลนะครับชาวอุบลนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับผม
แพ้เลย
ผมกะเวลาไว้แล้วมันไม่ใช่
นัดคนที่บ้านไว้
นัดคนอื่น
<laughs>
ผ่านเล่าแบบตลกเลย